อ๋อแต่ว่า
คุณธนูอยากลงอ่ะ
อ๋อถ้าหนูอยากลงก็เออลงก็ได้ เออ
ไม่ไหวแล้ว พี่ก้อง บลูทูธมันไม่ ได้เปิดเชื่อมต่อ เชื่อมใช่ไหม
ผมไม่เจอคุณเลยนะวันเนี้ย ผมไม่เจอเลยนะ
ผมก็ไม่เจอคุณเหมือนกัน
เออ คุณจะป้าพี่เกมอะ
เฮ้ยเกือบแล้วนะ
อืม
ผมไม่ค่อยอยากโชว์
ตัว
skill
ตะคิว
เดี๋ยวมันจะแบบที่
อืมอืม
skill ที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
ไม่มีใครอยากเหมือน
อันนี้ด่า หมอหันมายิ้มหมอเห็นด้วยเหรอคะ
เฮ้ยจริงที่แบบที่แปลกๆดีอ่ะ มันแบบไม่มีใครทำอะไรแบบนี้ได้
ท่าพิสดาร
ใช่ไหมพี่มันไม่มีใครเหมือนอ่ะนะ
ใช่
หมอชมไหมเนี่ย
ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครอยากเหมือนด้วย
อย่าไปเหมือนใครเพราะไม่มีใครเหมือน
เออ
เขาเรียกว่าผสมผสาน
เออ แข่งยังอ่ะรายการชะอำอ่ะ
ผมยังไม่รู้เลยครับสมัครกันหมดหรือยัง
อ๋อโอเค
เห็นพี่ๆเขาพูดมา
อืม ไปไปบ้างเหรอพี่โต๊ะเหรอโต๊ะไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ผมได้มาจากเพื่อน ที่สนใจก็
ได้
เดี๋ยวผมส่งให้พี่ก้องก็ได้
อืมได้พี่ขอบคุณมาก ดูก่อนว่าถ้าเขาให้ลงมือใหม่ก็ไป
<laughs> มือใหม่
ถ้าเขาไม่ให้เราก็ไม่ไป เพราะเรารู้ชะตากรรมอยู่แล้ว
หมายถึงไหม
ถ้าถ้าต้องลงตีโต้น่าจะตาย
หมดแรง
ไม่ไม่ฟิตด้วยช่วงนี้ไม่ฟิตเลย
แบตเวฟ แบตเวฟมือ
นะ ต้อง ถ้าเราจะลงเราต้องลบมือตัวเองไปสองมือ ถ้าจะจะเอาถ้วยนะ
ผมว่าผมลงได้ทุกมือนะเพราะว่าผมไม่เคยลงแข่งขัน แต่ประเภทมือต่ำๆนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นพี่ตีประท้วงประท้วง
ผมก็ไม่ต้องเล่นหนักแล้วผมก็เล่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กผมเล่น
ประท้วง ประท้วงเก่งพวกนี้
เล่นป๊อกแป๊กแต่ว่าข้ามทุกลูกก็ไป
คือสูงประมาณแป๊บหนึ่งนี่นะผมไม่ให้เลยนะประท้วง เคยไปเหมือนกันทั้งที่มันมือหนักกว่าผมนะแต่มันประท้วงผมผมว่าฮะ มึงจะเอาทุกเม็ดเลยใช่ไหม โอ้โห เก่งมาก ไปแข่ง ไปแก มือใหม่ มือใหม่มือใหม่ โอ้ยเดี๋ยวมันนี่ของหายแล้วไปเลยมือใหม่ มือใหม่ ไปยืนสั่นอยู่ข้างหน้าก็ได้ ทำไมคุณตื่นเต้นล่ะ เด็กอะไรนะ
จบแล้ว
น่าจะ เฮ้ยแต่ชนะนะ
แต่ว่าแต่ว่าปวดฟัน
สั่น